เที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภา
ใครจะไปยกมือขึ้น
ฟ้ากอดกับน้ำมีอะไรที่จะงามยิ่งกว่า ตะวันดวงโตจูบทะเลอำลาต้องไปดูต้องไปดูแล้วสิเรา สายลมบอกรักกับต้นไม้เคยได้ยินและเคยได้ยินบ้างหรือเปล่า ลำธารใสใสออซอกกับภูเขามีอะไรจะซึ้งใจไปกว่านี้จัดกระเป๋ากันเถอะตื่นแต่เช้าดีกว่าและออกไปเที่ยวให้ทั่วฟ้าเมืองไทยจะปีนภูเขาลงทะเลเราก็ไป จะใกล้จะไกล เที่ยวเมืองไทยกันดีกว่า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเที่ยวทั่วไทยไปกับรัฐสภาค่ะ วันนี้เจอกับน้องนิดนิสลาคุ้มพงศ์นะคะ และพี่หนุ่มสุทน สวัสดีค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ครับสวัสดีท่านผู้ฟังแล้วก็สวัสดีน้องนิสลาด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะไปกันที่จังหวัดพังงา
ไปทำไมกันที่นี่
เอาไปเที่ยวสิเพราะว่ารายการของเราเป็นการเดินทางท่องเที่ยว
อ๋อ ใช่
จังหวัดพังงาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของธรรมชาติหาดทรายป่าชายเลน แต่น้องนิสลาถ้าเผื่อเราอ่านบันทึกในประวัติศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
เชื่อหรือไม่ว่าจังหวัดพังงา
ว่า
อำเภอตะกั่วทุ่งอำเภอตะกั่วป่า
ค่ะ
เป็นเมืองที่มีมาก่อนพังงา
ไหนพี่หนุ่มลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
เราจะไปที่อำเภอตะกั่วป่าก่อน
ค่ะ
อำเภอตะกั่วป่าปัจจุบันก็คือขึ้นกับจังหวัดพังงา
อือหือ
ที่นี่ถ้าเผื่อย้อนกลับไปในสมัยนู่นเลยกรุงศรีอยุธยาเลย
ค่ะ
บริเวณนี้หรือถ้าย้อนกลับไปอีกเนี่ยน้องฉลาฮะบริเวณนี้เป็นชุมชนที่ไม่น่าเชื่อตามบันทึกประวัติศาสตร์เขาบอกว่ามีชุมชนชาวอินเดียเนี่ยอพยพเข้ามาตั้งรกรากที่นี่ก่อนนะ
ค่ะ
เมื่อประมาณ 2,000 ปี
อืม
แล้วก็ต่อมาก็แน่นอนว่าเมื่อมีชาว อินเดียอพยพเข้ามาตั้งรกรากอยู่ที่นี่ก็ต้องมีการติดต่อค้าขายต่อมาก็มีชาวอาหรับ
ค่ะ
แล้วก็มี โปรตุเกส แล้ว
อืม
โปรตุเกสกับโปรตุกีเนี่ยเหมือนกันไหม
อืม ไม่เนี่ย
ไม่เหมือนกันนะน่าจะไม่เหมือนกัน
โปรตุเกสอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นการ
นั่นละคล้ายๆคล้ายๆกันเนี่ยนะฮะ
เรียกหรือเปล่าเนาะเนาะเออ
ก็มาอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นเมืองที่สำคัญเป็นเมืองที่มีการติดต่อค้าขายเพราะว่าชาวอินเดียก็เก่งในเรื่องการค้าขายไม่แพ้กับชาวจีน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ต่อมาเมื่อเป็นเมืองท่าที่สำคัญมีการค้าขายคนจีนคนไทยก็เริ่มที่จะเข้ามาอยู่ในเมืองนี้ล่ะ
อือฮึ
ในส่วนหนึ่งน้องอิสลาที่ดูแล้วเนี่ยครับเขาบอกว่าเมื่อสินค้าเข้าเข้าออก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 เข้าเข้าเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของส่วนใหญ่ก็จะเป็นแร่ดีบุก
อ่า อ๋ออ่ะเขาดังกัน
เอ้า
เรื่องแร่
ถูกต้องที่เมืองนี้ที่ตอนนั้นเป็นเมืองเนี่ยฮะแรกๆกับเมืองนี้น้องอิสลาฮะเขาเรียกว่าเมือง ตะโลลา
ตะ
ตะโกราขออภัยตะโกกอไก่สะโอลอลิงสระอาตะโกลา
โร ตะ ตะโก อ่า ค่ะ อ่าฮะ
เขาบอกว่าคำคำนี้เนี่ยก็ไม่ทราบว่าใครเรียกกันก่อนจะเป็นชาวอินเดียหรือจะเป็นชาวอาหรับ
อือฮึ
หรือว่าอาจจะเป็นคำโบราณที่มาจากบาลีสันสกฤต
ขอเดา
เออ
ก็คือเวลาที่เราพูดถึงตะกั่วป่า
ตะกั่วป่า
เออเขาอาจจะพูดไม่ชัด
เหรอฮะ
เออเราก็เลยตะโกตะโก
อ๋อเออเป็นความคิดที่ใกล้เคียงมากเลย
อ่ะ ขอเล่าอะไรแบบหนึ่งได้ไหม
เออเชิญครับ
เวลาที่คือเมื่อก่อนเนี้ย
อืม
เขาเรียกอะไรนะคะตะ เขาเรียกว่าเต้าหู้ใช่ไหมเต้าหู้ที่เราทานเวลาผัดไทยเขาใส่แบบนั้นอะ
เออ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  เออเออใช่ใช่
ทีเนี้ยมันจะมีแบบสด
อืม
แบบสดที่แบบสามารถอยู่ได้แค่แป๊บเดียวแล้วมันก็จะเสียใช่ไหมคะ
ครับ เออ
แต่พื้นเพเนี่ยบ้านตรงนี้เวลาไปซื้ออะถ้าเกิดไปเรียกเต้าหู้อะ
เออ อืม
เขาก็จะไม่ค่อยนึกไม่ออก
เป็นไงฮะ มันเชย
เออไม่ใช่มันเชยคือนึกไม่ออกว่ามันคืออะไรก็คือเขาก็จะนึกว่าเต้าหู้ไข่ที่ว่าเป็นหลอดๆหรือเต้าหู้ที่มันเป็นขาวๆที่เอาไว้ต้มจืดแบบนั้น
เออ เออ อืม เออ
แต่ถ้าเกิดไปซื้อไอ้เจ้า เต้าหู้ที่คนกรุงเทพหรือคนที่อื่นเขาเรียกกันอ่ะ
ครับ
บ้านตรงนี้เขาจะเรียกอีกแบบหนึ่งเขาจะเรียกตะกัวเพราะฉะนั้นก็เลยนึกถึงคำพูดนกใส่
อืม อ๋อ อ๋อหนึ่งก็คำคำนี้ใช่ไหม
เออก็แล้วหรือไม่อีกพื้นที่นึงเขาจะเรียกตะกัวอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะเรียกคำที่มันอาจจะเรียกแล้วก็
อ๋อ อาจจะเป็นคำพื้นบ้านหรืออาจจะเป็นภาษา
เออหรือว่า เขาเรียกผิด
ซึ่ง
เขาเรียกว่าผิดสำเนียงไปซึ่งมันอาจจะใช้กับคำว่าตะกั่วได้เหมือนกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม แต่คำคำนี้เนี่ยมีผู้ที่สันนิษฐานกันหลายหลาย
อ่า ว่า
คำด้วยกันเรื่องของเมืองตะกั่วป่าเนี่ย
อ่าว่า อ่า
เขาบอกว่าเมืองนี้เนี่ยเมื่อมีการติดต่อค้าขายในเรื่องของแร่ธาตุ
อือฮึ
แร่ธาตุดีบุกนี่ก็หมายถึงตะกั่วเปล่า
เออเราก็ไม่รู้ก็ต่างคนต่างสันนิษฐานไปใช่ไหม
อ่า และตะกั่วที่เมืองตะกั่วป่าเนี่ยออกมาจากไหนฮะ
ออกมาจากไหน
ออกมาจากในป่าที่ไหม
อ๋อ
เพราะว่าบ้านเมืองที่นี่เขาอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของแร่ดีบุก
ค่ะ
แร่ดีบุกก็คือเป็นลักษณะเหมือนตะกั่ว
อือฮึ
ก็เลยเอาสองคำเนี่ยมาเชื่อมกัน
อืม
กลายมาเป็นเมืองตะกั่วป่า
ค่ะ
นะครับคำนี้ก็เป็นที่มานะครับแล้วเขาบอกว่าถ้าเผื่อเราอยากจะทราบเรื่องราวต่างๆของอำเภอตะกั่วป่าหรือว่าเมืองตะกั่วป่าในอดีตเนี่ยน้องชลา
ค่ะ
เขาจะมีเรื่องของโบราณสถานที่สำคัญที่เป็นลักษณะของเทวรูป
อืม
ที่มีเรื่องของพระศิวะพระนารายณ์
ค่ะ
ในนี้เขาบอกต้องไปดู2จุดด้วยกันถ้าเผื่อเราจะไปศึกษาความรู้เนี่ย
ที่ไหนคะ อือฮึ
บริเวณลุ่มแม่น้ำตะกั่วป่าเข้าไปก็จะมีเส้นทางเป็นภูเขาเตี้ยๆ
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าเขาเสนอ
เสนอหน้าเนี่ยอย่างเงี้ยนะเออ
เป็นภูเขาเตี้ยๆไม่สูงที่นี่เนี่ยเขามีร่องรอยในเรื่องของการทำในเรื่องของศาสนาพราหมณ์มุสลิม
อ๋อค่ะ
งั้นก็จะมีร่องรอยของการตั้ง เทวรูปต่างๆอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
หรืออีกที่หนึ่งถ้าเผื่อเราอาจจะแหมเดินทางไปไกลสักนิดหน่อยเนี่ยเข้าไปในแม่น้ำตะกั่วป่าเนี่ย เขาให้มาที่บริเวณสวนสาธารณะของอำเภอตะกั่วป่า
อืมค่ะ
ตรงนี้ก็จะมีเทวรูปประดิษฐานให้ผู้คนไปสักการะบูชา
ค่ะ
นั่นคือเทวรูปของพระนารายณ์มหาราชนั่นเอง
อ๋อค่ะ
งั้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ขออภัยฮะไม่มีคำว่ามหาราชนะครับ
อือฮึ
พระนารายณ์เฉยๆ
อ๋อค่ะ
นะครับเป็นเทวรูปซึ่งเป็นศาสนาพราหมณ์นั่นเอง
อือฮึ
ตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนนะครับ
ค่ะ
แต่พูดถึงตะกั่วป่าอย่างที่บอกว่าตะกั่วป่าตะกั่วทุ่งเป็นเมืองมาก่อนเป็นเมืองที่มีการติดต่อค้าขายกันในสมัยโบราณโบราณเนี่ยกลายเป็นเมืองท่าที่สำคัญเป็นเมืองเขาถือว่าเป็นเมืองเศรษฐกิจที่สำคัญองศลา
ค่ะ
เพราะต่อมามีคนจีนก็อพยพเข้ามาอยู่อย่างที่บอกเนี่ยงั้นบ้านเรือนเขาปัจจุบันถ้าเผื่อคุณเดินทางไปท่องไปเที่ยวเนี่ยอยากให้ทำอย่างนี้
ยังไงคะ
หนึ่งเดินเอา
ทำไมอะมันไกล
เพราะพี่หนุ่มไปเดินมาแล้ว
มันไกลนะ
คือไม่ไกลเท่าไหร่น้องนิดคือการเดินเนี่ยสมมุติว่าเราจอดรถปุ๊บเนี่ยนะเราเดินชมวิถีความเป็นอยู่ตึกรามบ้านช่องเก่าๆในสมัยโปรตุเกส
อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วบ้านเรือนของเขาเนี่ยจะทาสีแปลกๆเป็นห้องแถว2ชั้นนะ
ยังไงคะ อา
แต่ไม่สูงมากนักเนี่ยบางบ้านก็อาจจะทาสีเขียว บางบ้านก็อาจจะทาสีเป็นคือมันแปลกกันไปอ่ะ
คือสีสดใส
แต่บางบ้านเนี่ย บางบ้านอาจไม่ทาเลย คือปล่อยธรรมชาติ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เดินชมนะเดินชมได้พี่หนุ่มไปเดินมาแล้ว
อือฮึ
จุดที่2คือการขี่จักรยาน
อืม
อันนี้ก็จะดีหน่อยหนึ่งเพราะว่าคุณขี่ไปปุ๊บคุณก็อาจจะจอดแวะ
ค่ะ
รับประทานกาแฟ ร้อนแบบชงด้วยถุงอ่ะ สักถ้วยหนึ่งเพราะว่าที่ตึกเก่าๆเนี่ยเขาก็มีกาแฟขาย
ค่ะ
หรือจะไปรับประทานบะหมี่
อืม
ที่มีชื่อเสียงของตะกั่วป่าเนี่ยโอ้โห
คือบะหมี่อะไร
บะหมี่ธรรมดาเนี่ยเขาชื่อบะหมี่ป้าเปรม
อืม
บะหมี่เนี่ยแต่เขาบวกด้วยน้ำซุปอ่ะ
อ๋อค่ะ
สมมติน้องนิสลาสั่งบะหมี่แห้งนะมีน้ำซุปเขาเนี่ยเป็นของชาวจีนแท้ๆ
อือฮึ
รสชาติกลมกล่อม
ค่ะ
พูดแล้วน้ำลายไหล
อืม
อันนี้ส่วนหนึ่งของตะกั่วป่า
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าเมืองนี้เนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นเมืองที่ คู่กับตะกั่วทุ่ง
อืมค่ะ
ตะกั่วทุ่งตะกั่วป่าแล้ว พอในสมัย ปลายกรุงศรีอยุธยาจะเข้ามาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ย
อือฮึ
เกิดขึ้นอีกเมืองหนึ่ง
เมืองอะไรคะ
นั่นคือเมือง ภูงา
ภูงา
งองูสระอา
อา
ภูงาเป็นเมืองที่เขาอพยพส่วนหนึ่งมาแล้วมาซ่อนตัวตั้งเป็นเมืองขึ้น
อืม
ภูงาคำนี้มาจากไหนทราบไหม
มาจากไหนคะ
ก็บริเวณภูเขาเนี่ยเขาเรียกว่าภูเขาภูงา
อา
แต่ว่าผู้คนที่มากันจริงๆเนี่ยเขาบอกว่ามาจากเมืองถลาง
อือฮึ
เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยต้นกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยถ้าเผื่อเราศึกษาประวัติศาสตร์เนี่ย บริเวณนี้ทั้งหมดเลยฮะน้องศิลา ตะกั่วทุ่งตะกั่วป่า แล้วก็เมืองถลางเป็นเมืองที่ยังมีในเรื่องของศึกสงครามสมัยนั้นที่กองทัพพม่ามายึด
อืมค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ บรรดาส่วนหนึ่งของชาวเมืองถลางเนี่ยอพยพฮะ อพยพเข้ามาหลบซ่อนแล้วสร้างเป็นเมืองขึ้นเล็กๆอ่ะ
อืมค่ะ
ชื่อว่าเมืองภูงา
อือฮึ
หรือเขาภูงา
ค่ะ
แล้วก็ต่อมามาขึ้นกับอะไรฮะมันขึ้นกับ เมืองตะกั่วป่า เมืองภูงาที่ว่าเนี่ยนะ
อ๋อ ค่ะ
มาขึ้นกับเมืองตะกั่วป่าต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ก็คือในสมัยรัชกาลรัชกาลที่ 7 เขาบอกเรื่องของเศรษฐกิจมันเริ่มที่แบบไม่ค่อยดีอะตะกั่วป่าคือการติดต่อค้าขายก็ไม่ค่อยดี
ทำไม ทำไมคะ อือฮึ ค่ะ อา
ถูกยุ
อ๋อ
บจากเมืองมาเป็นอำเภอ
อ๋อค่ะ
เห็นไหมแล้วตะกั่วทุ่งก็ถูกยุบอีก มาเป็นอำเภอส่วน เมืองภูงา แต่ว่าฝรั่งเนี่ยจะเรียกเพี้ยน ไปไหนไปเมืองภูงาภูงาภูงาเป็นพังงาไป
อา ค่ะ อ๋อ
แล้วเมืองพังงาที่ฝรั่งเรียกเพี้ยนเนี่ยกลายมาเป็นจังหวัด พังงา แล้วสองเมืองคือตะกั่วทุ่งตะกั่วป่าเป็นอำเภอแล้ว
อา
มาขึ้นกับจังหวัดพังงา
พังงาอ๋อ
เห็นไหมเมืองที่เกิดขึ้นทีหลัง
แต่ทำไม
แต่เป็นจังหวัด
ถูกต้อง
เมืองที่เกิดก่อนกลายมาเป็นอำเภอ
อำเภอ
แล้วก็มาขึ้นกับเมืองที่เกิดทีหลัง
ค่ะ
นี่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ก็เลยมาเล่าให้ฟังนั่นเอ
ก็คือ บางท่านอาจจะหลงไหลในความสวยงามของท้องทะเลที่พังงา
ง ครับ ถูกต้องฮะ
นะคะพังงาก็จะมีอะไรนะเกาะปัญญี เกาะที่มีสนามฟุตบอลกลางทะเลมีเกาะมากมายเลยทีเดียวสีน้ำทะเลสวยสดงดงามอาหารทะเลหากินง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ว่ากันไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาที่เราพูดถึงเรื่องราวประวัติศาสตร์หลายๆคนอาจจะนึกไม่ถึงก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังก่อนที่จะเดินทางไปจังหวัดพังงาอย่างเต็มรูปแบบ
ครับ ครับ ใช่ฮะ ถูกต้องครับ
เราพักกันสักครู่ช่วงนี้นะคะและเดี๋ยวช่วงหน้าเรายังอยู่ที่พังงาใช่ไหมคะพี่หนุ่ม
ได้ครับ ถูกต้องครับ
เรายังอยู่ที่พังงาแต่จะเดินทางไปที่ไหนอย่างไรติดตามกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ